Și așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără niciun ban, ban, gan. Iar sunt inutile tine, numai tu știi, gheață să-mi dai aripile, pile.
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวโดรน DJI Phantom สาม Advanced นะครับ อันนี้ครับสายชาร์จ ซึ่งจะมันจะมีหัวสำหรับชาร์จวิทยุรีโมทด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเลยมาเปิดกล่องกันนะครับ ตัวแรกนะครับโดรนนะครับ Phantom สาม Advanced คุณสมบัติมันนะครับ คือมันจะบินได้สูงประมาณ ห้าร้อย เมตร แล้วก็บินไกลประมาณ สอง กิโลนะครับ ตามคู่มือนะครับ กล้องจะเป็นกล้อง สอง สูงสุด สองจุดเจ็ด เค นะครับ ซึ่งมี สอง ขนาดนะคือขนาด สี่ต่อสาม เนี่ยมันจะมัน ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ส่วน สิบหกต่อเก้า จะ สี่ ล้านพิกเซลครับ เวลาถ่ายจริงๆเนี่ยภาพชัดจริงครับ แต่เวลานำมาตัดต่อคอมจะกระตุกเลยนะครับ โปรแกรมตัดต่อวิดีโอจะกระตุกมากนะครับ แนะนำว่าให้ใช้แค่ตั้งขนาดแค่ Full HD นะครับ คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ แค่นั้นพอนะครับ แต่ถ้าเป็น DJI Phantom สาม Professional เนี่ยกล้องจะ สี่ เค นะครับ ประมาณ สี่ เค ผมถือว่ามันก็ไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับ มันชัดจริงครับ แต่เวลาตัดต่อวิดีโอเนี่ย มันกระตุกแน่นอนครับ ถ้าเครื่องถ้าเครื่องคอมเราไม่ไม่แรงพอนะครับ Phantom สาม Advanced นี้จะไม่มีตัวเซ็นเซอร์ป้องกันการชนนะครับ งั้นการบินต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ถ้าเป็น Phantom สี่เนี่ยจะมีตัวเซ็นเซอร์ ในการตรวจจับว่าถ้าเรากำลังบินแล้วมันไปชนอะไรเนี่ย มันจะมันจะอ้อมอ้อมวัตถุนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราบินเนี่ยเจอต้นไม้ปุ๊บมันจะอ้อมต้นไม้ให้โดยอัตโนมัติ แล้วมันก็บินให้เราต่อนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเราต้องควรชาร์จให้ให้เต็มนะครับเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งก่อนที่จะใส่เครื่องโดรนแล้วบินนะครับ ถ้าเราจะชาร์จแบตเตอรี่ใหม่ต้องรอให้แบตเตอรี่เนี่ยเย็นก่อนนะครับถ้างั้นมันทำให้แบตเตอรี่เสื่อมได้นะครับ การชาร์จก็ไม่ควรจะเกิน สอง ชั่วโมง เมื่อรู้ว่าเราไม่ได้ใช้แบตเตอรี่หรือว่าไม่ได้ทำการบินเป็นเวลาหลายวันเนี่ยอย่าชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ชาร์จให้เต็มแค่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ ถ้าเราไปชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไม่ได้ใช้ภายใน สอง วันหรือว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย มันจะทำให้แบตเนี่ยบวมได้นะครับ เพราะแบตไม่ได้คายประจุ แต่เราก็สามารถตั้งค่าการคายประจุของแบตเตอรี่ได้ในแอปพลิเคชัน ดี เจ ไอ Go ได้นะครับ ซึ่งผู้รู้บอกมานะครับว่าควรจะตั้งได้ไม่เกิน สอง วัน เราเราตั้งเพื่อในกรณีที่ว่าเราเผลอชาร์จแบตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไม่ได้ใช้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย แบตเนี่ยมันต้องมันมันก็จะมีการคายประจุโดยอัตโนมัติเองนะครับ ในช่วงเวลาที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง วัน สอง วันจนถึง สิบ วัน ดูที่จอยสติ๊กนะครับ ข้างซ้ายถ้าดันจอยสติ๊กดันไปข้างหน้า อันนี้คือให้โดรนขึ้นนะครับ แต่ถ้าดันจอยสติ๊กมาด้านหลัง อันนี้ให้โดรนลง ถ้า ดันจอยสติ๊กไปด้านซ้าย หมายถึงให้โดรนหันซ้าย ถ้าดันจอยสติ๊กไปทางด้านขวา อันนี้คือให้โดรนหันขวา ต่อไปด้านขวามือครับขับขวามือถ้าดันขึ้นให้เดินหน้านะครับ ถ้าดันลงให้เดินให้เดินถอยหลัง ถ้าดันไปทางซ้ายให้โดรนไปทางซ้ายนะครับ ถ้าดันไปทางขวาให้โดรนไปทางขวา ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มที่ต้องการดูภาพที่เราเพิ่งถ่ายไปนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอหรือว่าภาพถ่ายนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม ถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพนิ่ง ส่วนปุ่มนี้เป็นเป็นล้อลูกเลื่อนนี้นะครับ เลื่อนเพื่อปรับความชัดของกล้องนะครับ
Mi-e dor de tine, sunt întors pe dos, dos, dar ca să ajung la tine trebuie să o iau pe jos, jos. La ce ne folosesc banii, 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 dacă tu-mi dai
ปุ่มนี้เป็นปุ่ม บันทึกวิดีโอ
Și o să avem gheal o iubire ca în filme, e, e, o iubire ca în filme, e, e.
ส่วนอันนี้คือการก้มเงยของกล้องที่อยู่ใต้โดรนนะครับ ถ้าดันออกเนี่ยเป็นการเงย
Ochii tăi cum ți-aduc flori în camion și îți cânt așa cu chitara.
ถ้าดันเข้าเป็นการก้มเลย
Nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama de ziua ta. A, a, mai zboară în Panama.
สวิตช์ตัว P นี่นะครับเราเลื่อนมาที่ตัว P ปุ๊บตัว P ก็คือมันจะล็อกตำแหน่งการบินนะครับ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนก็คือว่าใช้ระบบ จี พี เอส ในการในการบังคับบินครับ โหมดนี้จะเป็นโหมด ที่ไม่มี โหมดการบิน มาถ้ามาเลื่อนมาตรงกลางตัว A ไอตัว A นี่คือจะ ไม่มีจะไม่ใช้ จี พี เอส ในการบินใช้ในการบินในอาคารในบ้านเรือนในห้องโถง นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ค่อนข้างอันตรายนะครับมันจะ มีตัวเซ็นเซอร์อยู่ใต้ใต้โดรนนะครับ เนี่ยเซ็นเซอร์อยู่ใต้โดรนนะครับ ไว้คอยจับที่พื้นถ้ามันมันจะล็อกตำแหน่งเฉพาะที่ได้แค่ความสูงเท่านั้นถ้ามีแอร์หรือว่าพัดลมมาเป่าเนี่ยมันก็จะปลิวเลยนะครับโหมดนี้ค่อนข้างอันตรายถ้ามันใช้โหมดในการถ่ายภายในอาคารซึ่งในอาคารเนี่ยไม่มี จี พี เอส ไม่สามารถใช้ จี พี เอส ได้ ถ้าผู้ที่บินใหม่ๆนะครับผมไม่ผมไม่แนะนำเลยนะครับ ต่อไปครับโหมดตัว F ตัว F นี่คือฟังก์ชันนะครับโหมดนี้เป็นที่นิยมมากที่สุดเลยนะครับเพราะมันมีโหมดการบินโดยอัตโนมัติให้เรา ทำการบินได้อย่างง่ายดายนะครับ โหมดนี้จะใช้ จี พี เอส ด้วยแล้วก็มีโหมด การบินด้วยนะครับส่วนปุ่มที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ ซี หนึ่ง และ ซี สอง อันนี้เป็นปุ่มสำหรับกด เพื่อเป็นเป็นเมนูลัดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมผมกดผมกด ซี หนึ่ง เนี่ยผมตั้งผมตั้งลัดในการดู แผนที่การใช้โดรน ส่วน สี่ สอง เนี่ยผมใช้ การตั้งค่าด้วยการก้มเงยกล้องอย่างเร็ว สองอันเนี่ยสองปุ่มเนี่ยเราจะไม่ใช้ก็ได้นะครับไม่มีผลอันนี้สำหรับ เสียบ ยู เอส บี เข้ากับสมาร์ทโฟนของเรานะครับอันนี้คือเสาวิทยุนะครับเสาวิทยุเนี่ยพยายามง้างออกนะครับ การกระจายของ ของของสัญญาณเนี่ย มันจะกระจายข้างๆนะครับ ถ้าจะให้โดรนเนี่ยบินสูงที่ดีเนี่ยเราต้องหัน ต้องปรับตัวนี้นะครับ เราใช้ท่านี้นะครับ แล้วสัญญาณมันจะ ออกมาด้านหน้านี้โดรนจะอยู่ด้านบนนะครับ ใบพัดซื้อมาจะให้มาแปดใบนะครับมีทั้งหมดสองชุดเป็นสีดำสองอันสีเทา สองอัน สายคล้องคอก็ถือว่าจำเป็นเวลาบินนานๆเนี่ยมันจะเมื่อยใส่ใบพัดใส่ให้ถูกต้องนะครับ ที่ใส่สีดำมันจะมีสีดำสองอัน แล้วก็สีเทาสองอัน สองข้างนะครับคนละฝั่งสีดำใส่ก่อน ครับหมุนไปทางซ้ายนะครับ สีดำจะหมุนไปทางซ้าย สีดำหมุนไปทางซ้าย หมุนไม่ต้องแน่นมากนะครับเอาแค่พอดีพอดี สีเทานะครับใส่กับมอเตอร์สีเทาหมุนไปทางขวา อ่านี่ครับหมุนไปต้องแน่นมาก ทางขวา ต่อไปครับที่สำคัญเลยคนชอบลืม ไอตัวล็อก gimbal ตัวนี้ให้ออกด้วยนะครับ มันมีผลตอนเปิดเครื่องนะครับ กล้องมันจะไม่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 ใส่ไปใส่มา อาจทำให้เสียได้นะครับ การใส่ แบตเตอรี่นะครับวิธีการใส่ที่ถูกต้องนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ใส่อย่างนี้เข้าไปเลย ปุ๊บแล้วกดเข้าไปเลยครับให้มันดังแก๊ก อ่าอย่างเงี้ยถือว่าถูกต้องก่อนทำการบินครับเปิดรีโมทครับกดหนึ่งทีปึ๊บ แล้วกดอีกทีนึงกดค้างไว้ อ่าดังเสร็จปุ๊บแล้วปล่อยปุ่มต่อไปมาเปิดที่โดรนนะครับ กดที่แบตเตอรี่กดหนึ่งที แล้วกดอีกทีค้างไว้ไปติดแล้วปล่อยครับ อ่าเครื่องก็จะรีเซ็ต ทำงาน ดี เจ ไอ Go รอทำการเชื่อมต่อก่อนนะครับ เมื่อเปิดแอปมาเนี่ย ครับปุ๊บ ทางทางแอปพลิเคชันเนี่ย แจ้งเตือนมาครับว่า Aircraft Status เนี่ยหมายความว่า โดรนของเราเนี่ยอยู่ในสถานะ อะไรบ้างนะครับอันแรกเนี่ยคือ Overlay Status เนี่ยคือ normal คือปกติ นะครับคือ Latest Firmware หมายถึงว่า Firmware ผมเนี่ยอัพเป็นปัจจุบันแล้วแต่ถ้า Firmware ไม่ใช่ปัจจุบัน เราต้องไป ไปอัพนะครับ ไอสอง Flight Mode ผมปกตินะครับ อันที่สาม Compass Calibrate Normal อ่าอันนี้เดี๋ยวเราก็ทำการ calibrate กันนะครับด้วยการหมุนโดรน ต่อไป เอ็ม ไอ ยู ของผมปกติ เอ็ม ไอ ยู นี่คือ คือ คือเวลาบินเนี่ย โดรนเขาจะตั้งตรงใช่ไหมฮะ ถ้าตั้งตรงแล้วก็ถือว่าปกติ แต่ถ้า เราเซตค่าใหม่ หรือว่าโดรนบินไม่ตรงเนี่ยเราเซตค่าเราต้องต้องวางโดรนกับพื้นกับพื้นเรียบพื้นพื้นที่ไม่มีการเอียง แล้วก็ทำการ calibrate ไอ เอ็ม ยู เพื่อให้โดรนเนี่ยเขาเขารับรู้ว่าเวลาเขาบินบนอากาศเนี่ย เขาจะต้องตั้งตรงเหมือนตั้งตั้งกับพื้น ครับ มันจะทำให้การทรงตัวของโดรน ดีนะครับ ต่อไปครับ Remote Controller Mode คือเราใช้โหมดสองโหมดสองคือการบังคับจอยสติ๊กเนี่ยเราใช้โหมดสองนะครับ ก็คือเดินหน้าจอยสติ๊กด้านขวาเนี่ยเดินหน้า โยกไปข้างหน้าก็ไปข้างหน้า โยกไปข้างหลังก็ไปข้างหลัง โยกไปซ้ายคือไปซ้าย โยกไปขวาไปขวา ถ้าจอยสติ๊กด้านด้านซ้ายเนี่ยก็คือ โยกไปข้างหน้าเนี่ยขึ้นนะครับโดรนขึ้น โยกมาข้างหลังเนี่ยโดรนลง ถ้าโยกโยกซ้ายคือหันซ้าย โยกขวาคือหันขวา อันนี้เราใช้โหมดสองนะครับ ต่อไปครับ Remote Controller Battery หมายถึงว่าแบตเตอรี่ ในรีโมทของผมเนี่ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่ายังยังยังเยอะอยู่นะครับ Radio Channel ต่อไปครับ ไอ้ Radio Channel ตัวนี้คือช่องวิทยุของผมเนี่ย คือกูดก็คือคุณภาพดีนะครับ ผ่านนะครับ Aircraft Battery ก็หมายถึงว่า โดรนของผมเนี่ยมีไฟกำลังไฟ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าผ่านนะครับ ต่อไปอุณหภูมิครับ อุณหภูมิของของโดรน นะครับ อุณหภูมิของโดรนเนี่ยผม เก้าสิบสอง องศา ก็ก็ก็ค่อนข้างร้อนแต่ยังก็ยังบินได้ปกติ ต่อไปครับ Gimbal Status หมายถึงว่าไอตัวไอตัวกล้องกล้องที่อยู่ใต้โดรนเนี่ยผมผมทำการ calibrate เรียบร้อยแล้ว ครับกล้อง กล้องเนี่ยมันจะตั้งตรงเวลาแม้แม้กระทั่งบินบนอากาศมันก็จะ ตั้งเป็นแนวตรง ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจะตั้งค่าใหม่หรือว่า calibrate ใหม่เนี่ยเราต้องเราต้องตั้งกับพื้นนะครับ ตั้งกับพื้นแล้วเข้าไปตั้งตั้งค่าเซตแล้วกล้องมันจะมีการสั่นไหว เพื่อให้กล้องกล้องของโดรนเนี่ยรู้ว่า เออในกล้องตั้งตรงตอนอยู่พื้นนะถ้าขึ้นอยู่บนอากาศกล้อง ก็จะตั้งตรงแบบนี้ นะครับอันนี้ของผมถือว่าปกติต่อไปครับ เอ เอส ดี card ของผม สิบหก จิกนะครับ ก็ถือว่ายังมีเหลือใช้อยู่นะครับอันนี้ถือ ถือว่าโอเคนะครับเครื่องโดรนเนี่ยเครื่องโดรนเราไปถ่าย ในสถานที่ต่างๆอ่ะโดรน ยังยังยังไม่รู้ทิศทาง ยังไม่รู้ทิศทางนะครับเราต้องทำให้เขารู้ทิศทางก่อนครับ ด้วยการ กดไปที่ Compass Calibrate กดไปครับ กดโอเคครับ ปุ๊บ เหมือนเดิมครับ ให้หมุนตัวโดรน สามร้อยหกสิบ องศา ครับเหมือนเดิม ตามภาพแล้วก็เอียง แล้วก็หมุน สามร้อยหกสิบ องศา ครับ อ่าอันนี้นี่เรียบร้อยครับ อันนี้ทำการบินได้ อ่าขึ้น ready to go หมายถึงว่าพร้อมแล้วพร้อมที่บินแล้วนะครับ เอานะครับคราวนี้นะครับผมจะมา สตาร์ทกันนะครับด้วยการหมุนใบพัดด้วยการ โยกจอยสติ๊กลงมาเป็นรูปตัว V อย่างนี้นะครับโยกลงมาตรงๆอย่างนี้ครับ ปึ๊บ อ่าเนี่ย ใบพัดหมุนแล้ว
Despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto, hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
ต่อไปนะครับผมผมจะดับใบพัดนะครับ ให้ดันจอยสติ๊ก ลงมาตรงๆนี้ครับ ใบพัดก็จะหยุด ขอแนะนำนะครับในการที่เราจะขึ้นบินเนี่ยตัวโดรนเนี่ยจะต้องห่างไกลจากสนามแม่เหล็กไม่ว่าจะเป็นเหล็กท้ายรถกระบะเหล็กที่อยู่ตามโรงรถโรงเก็บรถเพราะว่าในโรงเก็บรถจะมีเหล็ก ที่ทำมาจากรถยนต์แล้วก็ เสาไฟฟ้าแรงสูงพวกคลื่นสนามแม่เหล็กต่างๆพวกนี้นะครับขอให้ห่างครับถ้าเราไม่ไม่ห่าง หน้าจอแอปพลิเคชันมันจะฟ้อง มันจะขึ้นตัวแดงแถบสีแดงครับให้ให้เราให้เราขึ้นบินในสถานที่ที่ไม่มีคลื่นแม่เหล็กหรือ สนามไฟฟ้า